ครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ เป็นเช้าของวันที่ 5 มีนาคม 2565 นะครับ เราสมาคมสื่อมวลชนจังหวัดขอนแก่นนะครับก็ได้ถือเอาวันนี้นะครับเป็นวันที่มีความหมายมีความสำคัญต่อสมาคมสื่อมวลชนจังหวัดขอนแก่นเรามาโดยตลอดนะครับดังนั้นในเช้าวันนี้เราจึงได้เดินทางมาทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับบุคคลผู้ล่วงลับซึ่งเป็นคนของสมาคมสื่อมวลชนจังหวัดขอนแก่นเป็นสมาชิกเป็นบุคคลในแวดวงของสื่อมวลชนที่เราได้รู้จักนะครับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับวันนี้เราก็ได้นำสังฆทานมาถวายแด่พระคุณเจ้านะครับสำหรับบุคคลผู้ที่สูญเสียชีวิตนะครับหลายท่านอาจจะจำไม่ได้นะครับเราขอเรียนให้ทราบดังนี้นะครับที่เราอุทิศส่วนกุศลไปให้ในวันนี้ก็มี คุณถาวรบุตรชาดาคุณยอดดวงวงพนารักษ์นะครับคุณสมชายศรีม่วงงานวงเปียกสกุลชัยทั้ง3ท่านนี้เป็นอดีตนายกสมาคมสื่อมวลชนจังหวัดขอนแก่นแล้วก็ยังมีสื่อมวลชนอาวุโสอย่างท่านยิ้มสวงศรีพนาวงศาคุณนรวัฒน์จอมสุวรรณนะครับคุณชัยกมลชุมชนสัมพันธ์คุณประยุนนันทศิลป์ คุณยุทธพงษ์พึ่งแรงตนนะครับคุณวิเชียรพรบัณฑิตคุณสุเมธวรรณพฤกษ์คุณประเทืองธนจันทร์คุณทองแปะศรีกันดา คุณวิวัฒน์หมื่นกัญญาคุณยงยุทธพัวโสภิตคุณเดี่ยวชัยชัยกมลนะครับคุณ ธนา
ยศวิบูลย์
ยศวิบูลย์นะครับอีกท่านหนึ่งนะครับก็ได้สูญเสียไปเท่าที่เราได้รวบรวมได้นะครับตลอดจนที่ยังไม่ได้กล่าวถึงต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ ด้วยบุญอานิสงส์ในวันนี้ที่เราได้ทำในวันนี้นะครับก็ได้ส่งผลดลบันดาลให้กับผู้ที่อุทิศไปแล้วที่เราได้กล่าวถึงนะครับจงได้ไป สู่สวงสุคติในสวงสวรรค์สัมปรายภพด้วยเทินนะครับแล้วก็สำหรับสมาคมสื่อมวลชนจังหวัดขอนแก่นเราก็มีกิจกรรมในวันสื่อมวลชนหรือว่าวันนักข่าวก็เพียงเท่านี้นะครับก็คือการทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปยังผู้ที่ล่วงลับไปนะครับส่วนกิจกรรมอื่นๆนะครับในช่วงเย็นๆหรือว่าที่ไหนเราไม่มีอีกแล้วนะครับก็เรียนให้กับท่านผู้เกียรติได้ทราบตามนี้นะครับขอบคุณมากครับ